สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณไอรีนอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
EP นี้ค่ะต่อมาจาก EP ที่แล้วค่ะ ซึ่งโหดมันฮามากสำหรับเรื่องราวหรือ
ค่ะ ค่ะ
story นะคะของคุณไอรีนค่ะทีนี้พอมาใน
ค่ะ ค่ะ
EP นี้ค่ะ หลังจากที่ เจอปัญหาต่างๆแล้ว มาผลิตภัณฑ์เริ่มต้นผลิตภัณฑ์ต่างๆมาแล้วอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อยากให้คุณไอรีนค่ะแนะนำค่ะว่า
ค่ะ
ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่เป็นตัวเด่นๆเลยที่เหมาะกับสถานการณ์โควิดของเรา แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนาะเชื้อโรคหรือว่าอะไรต่างๆมันเยอะหันมาใช้ออร์แกนิกบ้างอะไรบ้างมันก็จะดีเหมือนกันแต่ทีนี้อู้หลากหลายมากมายเลยแล้วก็มีรางวัลเพียบเลยนะคะเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวอยากให้คุณไอรีนค่ะเล่านะคะว่าอันไหนเหมาะสมกับหน้าที่สวยๆแบบนี้หรือว่าอันไหนที่เหมาะสมกับสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือ
สวยกว่าเนาะ
สวยกว่า ได้
ท่านผู้ชมบอกว่า
ค่ะค่ะ
ยังไม่เห็นใครสวยแต่ว่าจริงๆแล้วสวยมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คือตอนนี้จอทีวีของทุกท่านอาจจะไม่ใช่จอ
ไม่ใช่
Full HD หรือว่า
ไม่ใช่จอสีค่ะจอขาวดำ คุณต้องไม่เปลี่ยน
โอเคนอกเรื่องมากแล้วค่ะเริ่มเลยค่ะเริ่มเลยค่ะ
สีเอาค่ะ ค่ะก็คือว่า ก่อนอื่นนะจะพูดถึงปัญหาก่อนนะครับ
จ้ะ
คุณปุ้ยก็คือว่า แรกๆเลยเราเอาแบบสดมาทำใช่ไหมคะแล้วอายุ
จ้ะ
shelf life ของสินค้าเนี่ยไม่นานนะมันก็จะเกิดอาการเสียอะไรอย่างนี้นะคะเราก็เลยไปนำเทคโนโลยีของญี่ปุ่นนะคะชื่อว่า
อ่า ค่ะ
Eco Paradise เป็นเครื่องสกัดว่านหางจระเข้นะคะแล้วก็มาทำเป็นสารสกัดโดยตรง
ค่ะ แสดงว่าก่อนหน้านี้คือมีการผลิตมาแล้วแต่ว่าไม่ได้นำเทคโนโลยีนี้มาใช้อายุของสินค้าเนี่ยมันก็ยาว
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ยาวเพิ่มขึ้น
ทีนี้พอสินค้ามันเสียมันอะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันเป็นต้นทุนจม
ค่ะ จมแล้วมีปัญหาหลายๆอย่าง
ค่ะ ใช่แล้วลูกค้าพอนำเอาไปใช้เสร็จปุ๊บยังใช้ไม่ทันหมดหลอดเสีย
อืม อ่าเสีย
ทีนี้นำเทคโนโลยีมาใช้ตรงนี้มันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะ
ค่ะก็คือเทคโนโลยีตรงนี้ค่ะหนึ่งเราจะได้สารสกัดที่เข้มข้น
ค่ะ จ้ะ
นะฮะแล้วก็ดูควบคุมเชื้อ
ค่ะ
ที่ไม่ดีต่อผลิตภัณฑ์อย่างเช่นสามารถทำให้เกิดเชื้อราหรือทำให้เกิดปฏิกิริยาของ
ค่ะ อืมค่ะ
ผลิตภัณฑ์เนี่ยเปลี่ยนไป
ค่ะ
ตรงนี้จะช่วยในการควบคุมแล้วสามารถ activate เรื่องสรรพคุณของว่านหางจระเข้ได้มา
แสดงว่าได้สารสกัดที่เข้มข้นกว่าเดิม
ได้ดี ได้
ค่ะ
เข้มข้นกว่าเดิมได้เข้มข้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็หลังจากนั้นมาก็เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวที่เราขายดีก่อนที่น่าเกิดโควิดเกิดขึ้นก็คือเป็นโลชั่นนะคะโลชั่นจะมีอยู่
ค่ะ จ้ะ ค่ะรสขายดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอดูค่ะ
โลชั่นจะมีอยู่สองกลิ่นค่ะกลิ่นตัวนี้เป็นกลิ่นกุหลาบภูเขา
ค่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะค่ะโอเค
ค่ะค่ะอันนี้กลิ่นกุหลาบภูเขาค่ะกลิ่นกุหลาบภูเขานี่เรานำกลิ่นเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะค่ะมีเฉพาะเรา
ค่ะ ค่ะ ซึ่งเหมาะกับผิวที่
ค่ะ
แบบเรา
บอบบาง
ค่ะ
ใครอยากอโลมาดูแลผิวนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เลยกลิ่นหอมไหมครับกูปุ้ยลอง
ค่ะ ค่ะ จ้าจ้าอันนี้เลยอันนี้เลยจ้า
test ดู
อ่ะลอง
อยากให้กูปุ้ย test ดูค่ะ
แสดงว่า แค่เปิดมาเนาะเราได้กลิ่นแล้วแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยคะอยากให้ดูเนื้อนะคะ
จะ ค่ะ ค่ะ
เนื้อคือแบบว่าซึมเร็วนะคะอัน
แล้วก็นุ่มไหมคะค่ะ
นี้ดูก่อนนะเนื้อซึมเร็วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะออกนุ่มนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวลองทาที่ผิวดูนะคะ
ค่ะค่ะ
จะบอกว่าเมื่อเช้านี่ไม่ได้ทาครีมมา แต่ทีนี้นะคะเห็นไหมคะ จริงๆอยากให้กล้องซูมมาดูนะคะแต่ว่าคงไม่เห็นรอยด่างเนาะ <laughs> คือมันซึมเร็วมากแล้วก็มีกลิ่นหอมตั้งแต่ที่ยังไม่ทานะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือว่าอันนี้คือลองครั้งแรกนะอันนี้ไม่เคยลองอันนี้ไม่ได้อวยกันนะแต่จะบอกเลยนะคะว่า
ค่ะ ค่ะไม่ได้ค่ะ ค่ะ
หนึ่งกลิ่นหอมเนาะสองซึมเร็วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วสาม ราคาไม่แพงด้วยแต่เดี๋ยวมาค่อยมาพูดทีหลังอันนี้กินไปนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะตัวนี้ก็จะไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะค่ะแล้วก็กลิ่นนี้คือกลิ่น
จ้ะ จ้ะ
cedarwood นะคะ cedarwood เป็นไม้กฤษณาประเภทหนึ่งนะคะเป็น
จ้ะ
กลิ่นที่เรานำเข้าจากเลบานอนนะคะตัวนี้จะมาในเรื่องของการที่ป้องกันยุงกัดผื่นคันแพ้ง่าย
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
นะคะเกี่ยวกับสรรพคุณที่จะช่วยในการบรรเทานะคะตัวนี้
ถ้าแบบนี้แสดงว่าเด็กก็น่าจะใช้ได้เพราะเด็กนี่คือชอบไปภาษาบ้านเราเนาะชอบไปมุด
เด็กใช้ได้ ค่ะ ชอบไปมุด
เออชอบไปมุดอยู่ตามป่า
มุดต้นไม้มุด มุดป่าอะไรเงี้ย
อันนี้เหมาะเลยค่ะ
ตัวนี้จะช่วยในการลดผื่นคันแพ้ง่ายยุงกัดครับคือกลิ่นนี้เขาจะเป็นกลิ่นไม้กฤษณากลิ่นจะเป็นกลิ่นไม้อ่อนๆนะคะกูปุ้ยอาจจะยังไม่ค่อยชอบมากแต่คนที่ชอบก็คือจะเป็นกลุ่มของพี่น้องชาวมุสลิม
ค่ะ เดี๋ยวทดลองนิดนึงค่ะ ค่ะ ค่ะ แสดงว่ากลุ่มลูกค้าของผลิตภัณฑ์สองตัวนี้คือแตกต่างกัน
ภาคใต้กลุ่มอาหรับ แตกต่างกันค่ะกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่กลุ่มที่เน้นในเรื่องสรรพคุณ
อ๋อ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนิดนึง
ค่ะ
ไอตัวนี้นะคะคือกลิ่นอะไรคะ
กลิ่น cedarwood ค่ะ
ซิลาวูดเนาะอันนี้คือกลุ่มลูกค้าก็จะเป็น
ค่ะ กลุ่มเป็นกลุ่มผู้ใหญ่นะคะกลุ่มผู้ใหญ่ด้วย
ลืมไม่ใช่
กลุ่ม
<laughs> อายุมาก
ค่ะแล้วก็เกณฑ์ชาวต่างชาติก็จะมีกลุ่มของชาวตะวันออกกลางอินเดีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภาคใต้เนี่ยกลุ่มคนชนใต้ก็จะชอบ
ค่ะอันนี้ก็คืออาจจะออกอโรมานิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะนี่ทางตะวันอันนี้ทางตะวันออกจะชอบ
ค่ะ
ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอันนี้คือเอาไปขายที่เอาไปเปิดบูธที่
ค่ะค่ะ
ไบเทคบางนา
ค่ะ
นะคะของบูธของ
แสดงว่าสองนี้คือตอบรับดีมาก
KXO KXO มีฝรั่งเศสติดต่อมามีญี่ปุ่นสนใจ
ขน
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ไปประมาณ20คันรถกลับบ้านมา20คันรถ
ค่ะ 19 บาทรถกับอีก2กระบะกว่า
<laughs> ไม่กำลังจะบอกว่าขนไป20คันรถนะคะผลิตภัณฑ์ขายหมดแต่รถเราก็ต้องเอากลับมาอีก20คันรถ
ค่ะค่ะ ค่ะ ไม่ค่ะรถก็คือให้มาเลย ซื้อกันใหม่มาเลย
เออ
เอาไม่ใช่ค่ะ
ทีนี้ตัวต่อมา
ค่ะ
อะไรดี
ก็หลังจากนั้นมาช่วงโควิด
จ้ะ จ้ะ
ที่เราเจอปัญหาหนักๆก็คือว่า วัตถุดิบขาดตลาดแอลกอฮอล์ก็ขาด packaging ก็ขาดนี่คือปัญหาก่อนนะคะแต่ว่า
ค่ะวัตถุดิบค่ะ จ้ะ ค่ะ เงินขาดไหม
เงินก็นิดๆ
เออ
เงินก็ขาดนิดๆนะคะแล้วก็หลังจากนั้นมาพอดีเราอะทำเกี่ยวกับว่านหางจระเข้อยู่แล้วแล้วก็แอลกอฮอล์เราก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า ค่ะ
packaging เราก็มีอยู่แล้ว
ค่ะที่เราสต็อกไว้
ค่ะ ที่สต็อกไว้ขาดเหลือแค่สติกเกอร์แล้วผลิตภัณฑ์หรือวัตถุดิบที่เราใช้ในการทำเจลเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นตัวต้นของเจลว่านหาง
การ อันนี้อยู่แล้ว
ผลิตภัณฑ์เราอยู่แล้ว lucky
แสดงว่า
นะก็โชคดีมากๆเลยค่ะเราก็เลยได้เอามาทำ
ค่ะ อืม
นะคะก็เลยช่วงนั้นก็ได้โกยไปนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ ก็จะโยงไปมา
ค่ะ
คือจุดก็ถือว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะคะตรงที่ว่าคืออย่างอาจารย์ปุ้ยเนี่ยคือได้มีการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะอันนี้ขอแนะนำแทน
ค่ะ ค่ะ
คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเจลแอลกอฮอล์นะคะอาจารย์ปุ้ยก็จะสั่งไปเป็นขนาด 550 ml แบบนี้แหละค่ะตอนแรกเนาะเรารู้อยู่แล้วแหละว่าผลิตภัณฑ์ของคุณไอรีนน่ะคือมันดีเพราะว่า
ค่ะ
เธอน่ะไปกวาดรางวัลมาทุกที่เลยค่ะ ยิ่งกว่าเครื่องดูดฝุ่นน่ะพูดง่ายๆกวาดอันนี้รางวัลจากอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ อันนี้ อันนี้เป็น
อันนี้ดูนะคะ
ของสสวนะคะเป็น Product
ค่ะของสสว
Champion
Product Champion ปีล่าสุดนะคะ
เปี้ยน 2019 นะคะก็อันนี้คือได้อันดับหนึ่งนะคะแล้วก็
ค่ะค่ะอันนี้นะคะ ค่ะ พอวิ่งเข้าเส้นชัยนะคะ 100 คูณ 100 ค่ะ
ค่ะมีคนใช่ค่ะอันนี้ก็คือไปเปิดบูธที่ไอคอนสยามค่ะ
จ้ะอันนี้นะคะ
แล้วก็อันนี้เป็น SME เป็นคสสวเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นค่ะเป็นเหรียญทองนะคะเป็นรางวัล
ค่ะอันนี้ของส สวเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะ
Product ในการที่ส่งออกค่ะค่ะ
ค่ะ โอเคสุดยอดผลิตภัณฑ์วิสาหกิจชุมชน
ค่ะ ค่ะ ส่วนค่ะ
นั่นแหละค่ะหลังจากที่อาจารย์ปุ้ยเนาะก็คือเห็นเขาไปล่ารางวัลมาหมดแล้วแหละคือความน่าเชื่อถือของผลิตภัณฑ์ของเขามันมีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อาจารย์ปุ้ยก็สั่งตัวเนี้ยมาใช้
ค่ะ
พอสั่งกลับมาใช้เสร็จปุ๊บสิ่งที่อาจารย์ปุ้ยประทับใจอย่างหนึ่งอันนี้ไม่ได้ช่วยไม่ได้อวยกันเลยเนาะไม่ได้คิดว่าไอ้นี่คือเพื่อนแต่ว่าบ้านอาจารย์ปุ้ยมีลูกเล็ก
ค่ะ
คือเคยซื้อเจลแอลกอฮอล์แล้วปรากฏว่ากลิ่นแรงมากค่ะแล้วลูกเนี่ยคือ
ค่ะ อืม ค่ะ
ยี่ไม่เอา แล้วเด็กอ่ะพอเขาได้กลิ่นแบบนั้นเสร็จปุ๊บถึงมันจะปลอดภัยก็จริงนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เวลาเขาจะไปหยิบจับอาหารอ่ะเขาก็จะไปล้างมือเลยทั้งที่เจลแอลกอฮอล์ตัวนั้นอ่ะมันไม่ต้องล้างมือ
ค่ะ อ่า
แต่พอมาซื้อผลิตภัณฑ์ของไอรีนเนาะ
ค่ะ
หนึ่งเปิดมาปุ๊บกลิ่นหอม
ค่ะ
สองเรารู้อยู่แล้วว่ามันซึมเร็วละลายเร็ว แล้วสามกลิ่นหอมมากๆแล้วที่สำคัญคือ
ค่ะ
เวลาแห้ง มันจะไม่เหนียวเหนอะหนะบางตัวเนี่ยคือทาปุ๊บมันแห้งจริงแต่มันเหนียวเหนอะหนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วอันนี้คือหยิบจับลูกนี่คือไม่มีต้องไปล้างน้ำเลยอันนี้คือสิ่งที่ดีที่อยากแนะนำดูมีสาระ
ค่ะ อืม ค่ะ <laughs> แต่คือ
อันนี้คือแนะนำอันนี้
ค่ะ
50 ml แล้วมีขนาดอื่นไหมคะมีขนาดอื่นนะ
มีค่ะมีขนาด 250 ml แล้วก็มี60
จ้ะ
ml 60 ml หมดค่ะวันนี้
ค่ะ อืม
แบบพกพา
แล้วทีนี้มีตัวอื่นไหมคะอยาก
ครับ แล้วก็มีค่ะตัวนี้ก็เป็น product โอท็อป5ดาวนะคะโอท็อป 5ดาวก็คือตัวนี้เป็น
จ้ะ
scrub วอลนัทว่านหางจระเข้
อันนี้เคยใช้
ค่ะส่งเข้าประกวดแล้วก็ได้โอท็อป5ดาวปีนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือได้โอท็อป5 ดาวนะคะ
ค่ะ 5 ดาวค่ะแล้วก็ตัวอะโลเวราเจลเนี่ยเราก็ได้4ดาว
ค่ะ
ตัวนี้ได้5ดาวตัวนี้ได้4ดาวเพราะว่าตัวนี้ในตลาดนี้เยอะนะคะแต่ว่าของเรา
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าคู่แข่งขันเยอะสำหรับตัวนี้
ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้คือเราโดดเด่นมากเพราะในนี้จะมีเมล็ดวอลนัทอยู่ข้างในนะคะแล้วก็จะเป็นเนื้อเราเปิดให้ดูนะคะเนื้อวอลนัทเนี่ยคือเราสามารถ
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
scrub หน้าแล้วก็ขัด
อืม
dead cell เซลล์ที่ตายแล้วออกได้เลยค่ะตัวนี้เนื้อของเขาจะประมาณนี้เดี๋ยวเราลองให้คุณพูดนะคะโอเค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเค ค่ะก็คือพอเราขัดแล้วน่ะมันจะไม่เหมือนแบบมันไม่ทำลายผิวเรา
อ่าหนัง อืม ค่ะ
ค่ะแล้วมันก็จะลดเขาเรียกว่าพวก
เคยนะอันนี้แชร์ประสบการณ์ให้คุณผู้ชมฟังเนาะแต่ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่า
จุดด่างดำด้วย ค่ะ ค่ะ
เคยซื้อพวกกากกาแฟมาขัดหน้าขัดเฉยๆค่ะถลอกเพราะว่าเรากะว่าเราจะให้ขาวทันทีนึกออกไหมค่ะ
อูแรงมาก ค่ะค่ะค่ะ
แล้วกะว่ากูต้องขาว
เออ
อ่าขัดจักรแลด้วย
เอาเต็มที่เลยใช่ไหม
เอาเต็มที่เป็นแผลไปหาหมอ
เป็นแผลเออ
ค่าไปหาหมอเนี่ยค่ายาเนาะแพงกว่าผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกอันนี้อีกอ่ะไอ้พวกนี้พุ่งตรงเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าก็เคยเป็นเพราะว่าเรามองว่าเมื่อเรายิ่งขัดเนี่ยผิวของเราเนี่ยจะรู้สึกว่ายิ่งสะอาด
เออ ใช่ใช่
ยิ่งกระจ่าง
ค่ะ
แต่จริงๆผิด
ใช่ค่ะ
นะพอเรายิ่งผัดเอา dead cell ที่เซลล์ที่ตายแล้วออกแล้วมันยังเอาเซลล์ที่ดีของเราออกไปด้วยแล้วทีนี้เราก็เป็นแผลเป็นแผลแล้วก็มันก็จะเป็นแผลเป็นแล้วทีนี้
จ้ะ เออ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้ารักษาหายนะครับก็จะเป็นแผลเป็นปัญหาก็จะเกิดขึ้นนะคะแล้วจุดด่างดำก็จะขึ้นบางคนถึงขั้นแพ้เพราะอะไรไหมคะ
อืมอืม อะไร
ผิวชั้นดีก็ผิวชั้นไม่ดีก็เอาออกผิวชั้นดีก็ออกไปด้วยก็เลยกลายเป็นว่าหน้าก็เห่อะขึ้นอีกสิวก็ขึ้นเหมือนกับต้นสิวอีกต่างหาก
จ้ะ จ้ะ เออ เออ
ค่ะแต่ตัวนี้จะไม่มีค่ะ
แสดงว่าอ่ะสองตัวนี้คือแบบว่าดีมากๆเลยแล้วก็อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมเนาะอ่ะอันนี้ค่ะ5ดาวเลยนะคะ
ค่ะ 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 ห้าดาว
ถ้าสนใจก็เดี๋ยวเราทางช่องนะคะก็จะขึ้นที่อยู่แล้วก็เพจ
<laughs> ค่ะ
Facebook แล้วก็ที่สำคัญนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถติดตามคุณไอรีนนะคะได้ทางช่องทางออนไลน์อีก2ช่องทางนะคะคือ Shopee กับ Lazada นะคะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราจะ ขึ้นไว้ให้นะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะทีนี้มีตัวไหนบ้างที่เด่นๆอีกคะ
ค่ะ ค่ะตัวนี้ก็เป็นเจลว่านหางจระเข้นี่ก็คือในตลาดคือเราไปขายเนี่ยลูกค้าจะถามเลยว่าของคุณน่ะแตกต่างยังไงที่เราไปขายจากประสบการณ์ที่เมืองทองเนี่ยไปบ่อยมาก
จ้ะจ้ะ อ่า จ้ะ แตกต่างยังไง
ค่ะเขาถามว่าคุณแตกต่างยังไงกับเจลว่านหางจระเข้ที่อยู่ในเซเว่นนะคะเราก็บอกว่าแน่นอนค่ะในเซเว่นน่ะอาจจะเป็นของดีแต่ว่าเขาเอาผงว่านหางจระเข้ที่สกัดเป็น spray dry นะคะเอามาละลายแอลกอฮอล์หรือมาเข้าสารละลาย แล้วก็เอามาผลิตเป็นเนื้อเจล
อืม
ส่วนมากเนื้อเจลก็จะเป็นสารก่อเจลแต่ของเราเนี่ยคือใช้สกัดเป็นน้ำเลยค่ะแล้วน้ำแบบเข้มข้นเนี่ยแล้วเราก็เอามาทำอะโลเวราเจลเลยความเข้มข้นหรือการเห็นผลจะแตกต่างกันมากค่ะ
แสดงว่า
ค่ะ
บางผลิตภัณฑ์บางตัวที่เป็นลักษณะเจลเนี่ยเหมือนกันอย่างเงี้ยที่มีขายตาม
ค่ะ เหมือนกัน ท้องตลาดใช่ใช่ค่ะค่ะค่ะ
ท้องตลาดทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะเขาได้มาตรฐานอยู่ค่ะแต่ว่าวัตถุดิบของเราอ่ะเราใช้คือเนื้อว่านหางจระเข้จริงๆเลยอ่า
ในมาตรฐานค่ะ เค ใช่แต่เขาจะใช้พวกผง
อันนั้นอาจจะเป็นสารสกัดหรือเป็นผงอ่าจ้ะ
การ ผง ค่ะมันก็จะแตกต่างกันไปค่ะแต่ของเขาก็ดีนะคะแต่ของเราเนี่ยจะเห็นผลชัดเจนตรงที่ว่าหนึ่งเราใส่อย่างที่อย.อนุญาตให้ใส่เราก็ใส่เต็มที่ที่เราใส่ได้นะเพราะหนึ่งเพราะว่าเราผลิตเอง
จ้ะ ค่ะ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
สองเราสกัดเองได้ด้วย
จ้ะ
อย่างนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ท่านผู้ชมหรือลูกค้าที่ใช้สินค้าเราใช้แล้วเห็นผลเลยอะไรอย่างนี้นะคะตัวนี้ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ
อืม แสดงว่าข้อแตกต่างของเรานะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะผลิตภัณฑ์ทุกอย่างแหละได้มาตรฐานหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ขายจากท้องตลาดได้มาตรฐานหมด
ค่ะ
แต่เรามีข้อแตกต่างคือหนึ่งเราได้เปรียบเขาเรื่องวัตถุดิบที่เราผลิตเอง
ใช่ค่ะ
เราปลูกเองกับมือดังนั้นสิ่งที่ตรงเนี้ยเราเอาวัตถุดิบมาใส่ได้เต็มที่ตามที่อย.ท่านอนุญาต
ใช่ค่ะ
มันก็เลยเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็เป็นข้อเด่นข้อได้เปรียบของอโลฮิมนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ได้เปรียบหนึ่งคือข้อคือเราได้เปรียบข้ออัตลักษณ์ที่เรามีในดินภูเขาไฟและนวัตกรรมที่เรามีข้อที่สองข้อที่สามคืองานวิจัยตัวนี้ก็เป็นงานวิจัยที่เราได้จากมตสหรือสสวนะคะอันนี้การ
ค่ะ จ้ะ อ่า จ้ะ จ้ะ อ่า อันนี้นะคะก็งานวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
งานวิจัยเป็นเบสรองพื้น
สุรนารีนะคะจังหวัดนครราชสีมานะคะรับรองนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ แล้วก็ได้รางวัลด้วยนะคะ
ได้รางวัลนะคะ
ก็เป็นเบสรองพื้นกันแดดนะคะผสมกันแดดมี3เฉดสีนะคะเฉดสีนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
primer นี่จะไม่มีรองพื้นแต่ว่าจะกันแดดพอทาแล้วหน้าของเราจะรู้สึก
ค่ะ จ้ะ
bright รู้สึกสว่างขึ้นนะแล้วเราพอเราลองนี้เสร็จนะครับผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้
อ่าค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 0 0 0 2 0 3
อันนี้ 02ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ 02 สำหรับคนผิวขาวสีชมพูนะคะ03
จ้ะ จ้ะ
03นี่ก็คือจะเป็นผิวกลางๆเหมือนพวกเรานะคะแล้วก็ไม่เป็นเข้ม
ไม่ใช่ค่ะผิวแทน
คือ แขนน้ำผึ้ง
<laughs> อ่าเอาผิวสีแทนเนี่ยคือเหมาะสำหรับเบอร์3เบอร์นี้นะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่
ก็พูดง่ายๆค่ะผลิตภัณฑ์ของคุณไอรีนวันนี้นะคะได้รับมาตรฐานได้รับการรับรองแล้วก็มีผลงานวิจัยรองรับนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ดังนั้นนะคะท่านผู้ชมเนี่ยถ้าสนใจนะคะสั่งซื้อได้เลยค่ะก็เดี๋ยวทางช่องนะคะก็จะมีช่องทางนะคะการติดต่อสั่งซื้อให้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจของคุณไอรีนด้วยนะคะเพจอะไรดีอะไรดีคะเพจค่ะ
นี่ค่ะไล่ว่านหางจระเข้
ค่ะ
อโลฮิมค่ะ search เข้าไปในเพจของ Facebook ก็ได้นะคะก็จะ พิมพ์ไปเลยค่ะภาษาไทยไล่ว่านหางจระเข้อโลฮิมคุณก็จะเห็นขึ้นมาเป็นรูปว่านหางจระเข้นะคะแล้วก็กดติดตามได้เลยค่ะแล้วก็กด
ค่ะ ค่ะ
see first ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดในการที่เราได้อัพในสิ่งที่มีสิ่งดีๆนะคะกับไล่ว่านหางจระเข้ของเราค่ะ
ค่ะ อย่างหนึ่งค่ะลืม
ค่ะ ค่ะค่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อ ตัวนี้ล่าสุดค่ะ
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะล่าสุดค่ะ
ตัวนี้ล่าสุดได้รางวัล
ค่ะ
KBO นะคะ KBO ของพัฒนาชุมชนเป็นผู้สนับสนุนนะคะเป็น
ค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ
เซรั่มว่านหางจระเข้
ค่ะ
ทองคำ
อ่า
นี้จะมาเอาใจของคุณแม่แม่คุณป้าป้าคุณพี่พี่อ่ะ
ค่ะ แม่แม่นะแม่แม่นะ
<laughs> เพราะว่าทองคำเนี่ยเขาจะมีสรรพคุณในเรื่องของริ้วรอย
ค่ะค่ะ
ลดริ้วรอย
ค่ะโอเค
anti aging นะคะช่วยในเพราะว่า
จ้ะ
ยุคต่อไปนี้ก็จะเป็นยุคของผู้สูงวัยใช่ไหมคะเราก็ทำมารองรับเพราะว่าเขาจะมีปัญหาเรื่อง
ค่ะค่ะ อืม อันนี้ผลิตภัณฑ์หนึ่งกล่องนี้มีกี่ซองคะ
ริ้วรอยค่ะ 20ซองซอง10ซองนะคะเมื่อกี้อ๋อนี่ค่ะโอเคนี่10ซองนี้
ค่ะ
หนึ่งกล่องมี10ซอง
อันนี้จากที่สังเกตนะคะ
ค่ะ
บรรจุภัณฑ์กับแพ็กเกจจิ้งเนี่ยก็คือจะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็จะดูเป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าบางทีเนาะเพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่
ค่ะค่ะ ค่ะ หลากหลาย
หลากหลายนะแล้วก็เจนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ก็ต้องเป็นแบบซอง
ค่ะ
สะดวกพกพาบางทีเนาะพูดง่ายๆเราออกจากบ้าน
ไปเที่ยวเราออกจากบ้าน
ยังไม่ทันได้แต่งหน้าแต่ถึงเวลาต้องออกแล้ว
ใช่ รีบ
ถ้าพกเป็นขวดเป็นไงคะลำบาก
โอ้ยลำบาก
นี่ค่ะสะดวกค่ะ
ตู้เย็นเราก็ไม่มี
ค่ะ
อะไรหลายๆอย่างอันนี้
<laughs> ขนาดนี้กำลังมีอันนี้กี่กรัมคะเนี่ยอ๋อ
ค่ะ 30 กรัมค่ะ
ค่ะ
ถ้าไปหลงลืมที่ไหนเราก็ใช้ซองใหม่ได้แล้วก็พกพาท่องเที่ยวได้
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้พูดได้ไหมจะอายเขาไหม
ค่ะ ได้ได้ อายค่ะ
เพราะพอดีอยู่ในมืออ่ะอันนี้ 20 กรัม
ครับ ฮะ
อันนี้20 กรัม
อ๋อ20กรัมนะคะอ๋ออ๋อ20กรัมโทษทีค่ะจำผิดอันนี้30อันนี้20ค่ะ
ค่ะ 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 อายเขาไหม ไม่อาย
ด้านพอครับอันนี้
เดี๋ยวไม่
30กรัมพูดผิดกับท่านผู้ชมนี่ก็20กรัมเป็นทองคำค่ะ
เออ คือเรากำลังจะบอกว่าอย่างเงี้ยเราไม่หลอกลวงผู้บริโภคอันไหนเราพูดผิดเราก็พูดผิด
อ่ะ เอาพูดผิดจริงๆค่ะพูดผิดจริง
เดี๋ยวเอาไปแล้วปุ๊บเดี๋ยวบอก30 กรัมไม่ได้นะ
ๆอ๋อค่ะอันนี้กรัมเดียวค่ะ
อันนี้ก็คือพกพาง่ายสะดวกนะคะสำหรับสาวๆนะคะหรือว่าท่าน
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่ต้องการนะคะที่จะรักสุขภาพหน้าตัวเองนะคะแล้วก็สนใจนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ
อ่า ใช่ ค่ะ ค่ะ
สำหรับตอนนี้นะคะ สินค้าเนี่ยก็คือดูได้เป็นมาตรฐานดูอะไรทุกสิ่งอย่างละ
ค่ะ
ความน่าเชื่อถือก็มีแล้วนะคะท่านผู้ชมแต่ทีนี้เราสงสัยว่าเอ๊ะ
ค่ะค่ะ
แล้วคุณไอรีนเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวเองอะครบทุกตัวบ้างไหมคะ
ของเราล่ะค่ะ
ค่ะ
ใช้ก่อนที่
ส่วนใหญ่คุณไอรีนใช้ตัวไหนคะ
คือใช้ทุกตัวเพราะอะไรรู้ไหมคะก่อนที่จะออกผลิตภัณฑ์มาสู่ตลาดเนี่ย
ค่ะ จ้ะ
มันต้องมีการทดลองแล้วก็มีการลองใช้จากลูกค้าหรือทดก่อน
อ๋อ แสดงว่าคือตัวเราเองเป็นหนูทดลองก่อน
ทดลองก่อนทดลองก่อนแน่นอนค่ะทดลองเสร็จเนี่ยเราจะรู้ว่าความประทับใจของเราขนาดกี่เปอร์เซ็นต์แต่เราก็ยังไม่เชื่อตัวเองนะ
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
เราก็ต้องไปจ้าง
หนูทดลอง
หนูทดลองหรือว่าไปให้
พ่อแม่เรา
ก็หมายถึงว่ามันจะมีสถาบันที่แบบเขา test สินค้าใช่ไหมคะเขาทดลองสินค้าแล้วเขาก็มีสุ่มตัวอย่างกี่คนกี่คน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะเขาก็จะไป
อ่า
ทดลองตลาดให้ใช่ค่ะ
ทดลองตลาดให้ว่าเอ้ยอันนี้ แบบเหมือนแบบทดสอบเหมือนแบบสอบถามค่ะว่าเออเนี่ยความพอใจ1
จ้ะ ค่ะ
ถึง 5เนี่ยเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วรูปลักษณ์เป็นยังไงผลิตภัณฑ์เป็นยังไงเนื้อครีมเป็นยังไงชอบไหม
ค่ะ อืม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 
ความประทับเป็นยังไงพอเราออกมาระดับหนึ่งมันเกินประมาณเกิน80%แปลว่าผลิตภัณฑ์นั้นของเราโอเคพร้อมที่จะล้นตลาดได้ค่ะ
แสดงว่าคุณไอรีนนะคะใส่ใจ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของคุณภาพ
ค่ะ
มากๆเลยนะคะเพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ได้ปลอดภัยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มี feedback กลับมาคือกลับมาซื้อซ้ำผลิตภัณฑ์ของคุณไอรีนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อันนี้ต้องขอบพระคุณแทนท่านผู้บริโภคแล้วก็ลูกค้าทุกคนนะคะที่คุณไอรีนนะคะให้ความ
ค่ะ
ใส่ใจถึงแบบขนาดนี้นะคะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเนาะเขาจะไม่มีการไปจ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หนูทดลองภายในครัวเรือนแค่นั้นก็พอจบ
ค่ะ
แต่อันเนี้ยดูแล้วคือแบบว่าคือท่านผู้บริโภคท่านผู้ชมทุกท่านนะถ้าซื้อไปใช้แล้วนะคือดีแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้แหละค่ะถึงช่องเกษตรพอเพียงนะคะถึงได้ สนใจในผลิตภัณฑ์คุณไอรีนแล้วก็
ค่ะ
ความคิดแนวคิดต่างๆในการปลูกว่านหางจระเข้ของคุณไอรีนที่เป็นวิสาหกิจชุมชนที่ได้รับรางวัลขนาดนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวให้คุณไอรีนฝากตัวผลิตภัณฑ์นิดนึงค่ะไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของท่านผู้ชมค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ก็ ค่ะก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ตามรับชมในช่องเกษตร
พอเพียง
พอเพียงนะคะ
ช่วยจำด้วย <laughs> โอเคค่ะ
เกษตรพอเพียงค่ะสินค้าทุกอย่างของเรานะคะเกิดขึ้นจากองค์ความรู้ภูมิปัญญาสู่การไขว่คว้าความรู้แล้วก็พัฒนาต่อยอดทั้งอัตลักษณ์แล้วก็ทั้งรูปแบบของนวัตกรรมนะคะทำให้สินค้าของเรานั้นเกิดผลแล้วก็ใช้แล้วก็มีลูกค้าสั่งซื้อซ้ำนั่นก็แปลว่าผลิตผลของเราเนี่ยคือเราทำด้วยใจจริงๆแล้วผลออกมาก็ดีนะคะและที่สำคัญเลยสินค้าของเราทุกตัวเนี่ยเราสนับสนุนชุมชนให้
ค่ะ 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 ค่ะ
มีการจ้างงานนะคะและมีรายได้ในการผลิตว่านหางจระเข้ออกตลาดแล้วก็ยังมีในเรื่องของการที่ผลิตจากฝ่ายไร่ด้วยนะคะทุกคนมีรายได้นะคะจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเรานี่ดังนั้นเองถ้าท่านผู้ชมได้ซื้อหรือสนับสนุนสินค้าของเรานะคะก็เหมือนได้สนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เป็นพี่น้องชาวบ้านทั่วไปเขาได้มีรายได้แล้วก็ได้ดูแลครอบครัวของเขาอีกต่อไปดังนั้นอโลฮิมก็จะส่งถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับคนรุ่นต่อไปก็อยากจะฝาก
ค่ะ
แบรนด์นี้ไว้ในอ้อมใจของพี่น้องแล้วก็ท่านผู้ชมรายการนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะเดี๋ยวนะคะ EP หน้านะคะก็เดี๋ยวทางคุณไอรีนนะคะแล้วก็อาจารย์ปุ้ยนะคะก็จะพาทุกท่านนะคะลงไปพบกับวัตถุดิบชั้นดีนะคะคือว่านหางจระเข้นะคะ
ค่ะ
ว่ากรรมวิธีการปลูกการผลิตนะคะมันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวพบกันใน EP หน้าค่ะ EP นี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย